สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียล แพทย์นภพากลับมาอีกแล้วจ้า นี่ อะไรอะไรคุ้นหน้าคุ้นตากับคุณพี่คนนี้ไหมคะ แพทเชื่อว่าหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะว่ารับประทานคุณเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณเลือกได้ดีมากสำหรับนี้ค่ะ Yuri Coco นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ผสมคอลลาเจนจากประเทศเกาหลีด้วย ตัวเนี้ยหลายๆคนทานกันอยู่แล้วนะ แล้วตอบโจทย์มากๆ คือเขาครอบคลุมมากเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของระบบการเผาผลาญใช่ไหมคะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน่ะดี แต่ตัวเนี้ยที่มันดีกว่าตัวนั้นคือหนึ่งเขามาในรูปแบบนี้จ้ะ soft gel soft capsule แบบนี้ ซึ่งหลายๆคนน่ะที่แบบอยากทานอยากทานแต่ยังลังเลเพราะอะไรหนึ่งในรูปแบบของน้ำใช่ไหมมันแบบดูไม่ค่อยน่าทานแล้วมันอาจจะฝืดคอ ทีนี้พอเขาปรับมาเป็นรูปแบบนี้มันก็ทานง่ายขึ้น ตอบโจทย์มากๆที่สำคัญ มาอยู่ในรูปแบบของขวดพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าคุณ Yuri Coco เนี่ยนะคะ นอกจากที่เขาจะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วเนี่ยเขายังมีวิตามินอีก ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A คอลลาเจนจากประเทศเกาหลีใช่ไหมคะ แล้วก็มีวิตามิน บี สิบสอง มี D ไบโอตินด้วย นอกจากเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญระบบขับถ่าย แล้วก็ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นเนี่ยเขายังช่วยบำรุงด้วย ไม่ว่าจะเป็นผิวผมเล็บครบวงจรเลย ใครที่มีผิวรู้สึกว่ามันกระดำกระด่างไม่สม่ำเสมอ มันก็จะปรับให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใส ใครที่บอกขับถ่ายไม่ค่อยดี ตัวนี้ก็จะช่วยด้วย เล็บเราผมเราก็จะแข็งแรงกระดูกของเราก็จะแข็งแรง ถามว่าเหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่มีปัญหาหรืออยากดูแลสุขภาพดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยครบเลยจริงๆค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่แพทอยากจะแนะนำตัวนี้คือ Yuri Coco ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ ที่สำคัญเขามีฮาลาลมุสลิมทานได้ยังไม่พอมีเครื่องหมายอย.ถูกต้องนี่เลยตัวนี้นะคะและแพทมี trick ในการทานมาฝากด้วย มีทั้งหมดสองแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือสำหรับใครที่ดูแลเรื่องของน้ำหนัก แล้วก็หรือพูดง่ายๆว่าควบคุมน้ำหนักอยู่ แล้วต้องการดูแลเรื่องของระบบการเผาผลาญ การขับถ่าย วิธีการเลยคือตื่นเช้าขึ้นมานะ คุณทานสามเม็ดแบบนี้ แบบนี้เลย ทานสามเม็ดแบบนี้ ก่อนอาหาร สามสิบ นาทีเท่านั้นแหละ รู้เรื่องเลยจ้ะคุณขา ระบบขับถ่ายของคุณ คุณสังเกตนะ มันจะดีขึ้น และเรื่องของความหิวอะไรต่างๆ ก็จะดีขึ้นแบบที่สองค่ะสำหรับใครที่ต้องการทานเพื่อที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพ เรื่องของผิวพรรณนะคะ แพทย์แนะนำอย่างนี้ก็คือ เช้าสองเม็ดและก่อนนอนอีกสองเม็ดแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆพูดง่ายๆคือเช้าสองเย็นสองนั่นเองค่ะ สิ่งที่จะตามมาก็คือในเรื่องของการนอนหลับการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ผิวพรรณผิวผมเล็บได้หมดเลยตอบโจทย์มากๆ เพราะฉะนั้นกระปุกนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้ววันนี้แพทมีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วย ปกติกระปุกหนึ่งเขาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่โปรวันนี้ที่แพทจะให้นะ ซื้อสามแถมหนึ่ง จ่ายแค่แปดร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ตกแล้วก็คือกระปุกละ สองร้อยสิบเจ็ด บาทนิดๆเท่านั้น แต่มีคุ้มกว่านั้นอีกสำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันทานเป็นประจำอยู่แล้ว คนในครอบครัวของฉันทานเป็นประจำอยู่แล้ว ฉันอยากได้โปรแบบคุ้มๆแบบจุกๆ ต้องโปรนี้ค่ะ โปร ห้ากระปุกจ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ลดมากๆ ตกกระปุกละแค่ สองร้อย เท่านั้น ถ้าเป็นแพทผู้ที่ทานเป็นประจำอยู่แล้ว ทานตั้งแต่แพ็กเกจเก่าจนมายันแพ็กเกจใหม่เนี่ย ก็ซื้อโปร ห้ากระปุกเลยจ้ะจ่ายพันเดียว เอาล่ะ ถ้าใครเนี่ยนะคะ เป็นแฟนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่แล้ว แพทอยากจะลองให้เปิดใจกับ Yuri Coco ตัวนี้ด้วย เพราะนอกจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้ว เขายังมีวิตามินต่างๆ ที่ช่วยบำรุงร่างกาย แล้วก็สุขภาพของเราด้วย คุณขาจับจองเลย เพราะนี่ก็คือเป็นแฟนคลับเลยจ้ะ